รูปขอห่างกันเท่าไหร่คำว่าห่างกันในที่นี้หมายถึงเขาถามว่าเวลามันต่างกันเท่าไหร่นะคะ เปลี่ยนจากกอไปเป็นขอ อันนี้คือกอนะ อันนี้คือขอนะคะ มันใช้เวลาเท่าไหร่ แน่นอนถ้าถามหาเวลาอย่างนี้เรามีสูตรหลักของเราก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t ใช่ไหมคะ หรือนะคะ สลับนิดนึงเป็น t นะคะ เท่ากับ s ส่วน v โอเคนะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะ เรา v เราทราบแล้วนะคะ แต่ s เรายังไม่ทราบ เดี๋ยวครูจะพาไปวาดรูปหารูปหาค่า s นะคะวาดรูปสีฟ้าก่อนค่ะ วาดรูปลูกสีฟ้าก่อน ชืด ชืดชืดแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงครูให้เป็นสีชมพูนะคะ สีชมพู มันจะเป็นแบบนี้ ชืดชืด แบบนี้นะคะนักเรียนดูรูปในชีตประกอบนะครูวาดคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวครูลากสเกลตรงนี้เพิ่มค่ะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เพื่อที่มันจะได้เขียนได้นะคะ มันจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะ พอรูปขอนะคะกลับกลายเป็นว่าเส้นสีนักเรียนสังเกตลูกศรนะ ถ้าเป็นสีฟ้าในตอนแรกมันจะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะคะ ถ้าเป็นสีชมพูในตอนแรกนั้นมันจะอยู่ทางด้านขวามือ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเห็นไหมคะ ลูกสีชมพูใช่ไหมคะ ดูจากลูกศรนะ มันจะเคลื่อนที่มาอยู่ตรงนี้ มันจะเคลื่อนที่มาอยู่ตรงนี้ มันจะเคลื่อนที่มาอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ลูกสีฟ้านะคะ ลูกสีฟ้ามันจะเคลื่อนที่มาอยู่ตรงนี้ ชื่อมาอยู่ตรงนี้นะคะ สังเกตจากลูกศรครูสังเกตจากลูกศรนะคะครูก็เลยรู้ว่ามันเป็นลูกสีอะไรนะคะ ทีนี้นักเรียนนับเอาง่ายๆเลยค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าถ้าหากเราพิจารณาลูกสีฟ้าตรงตำแหน่งสันคลื่น เห็นไหมคะ มันโผล่มาแค่ตรงนี้ แสดงว่าในส่วนที่มัน ในส่วนที่มันนอนตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมคะ มันเกิดการหักล้างกันพอดีนะคะ เราสนใจที่ตำแหน่งสันคลื่นตรงนี้ดูสีฟ้านะคะ สันคลื่นตรงนี้ มันเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าไหร่ มันเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าไหร่คะ ดูนะ จากตรงนี้อ่ะเราใส่สเกลเข้าไปมันจะง่าย จากหนึ่งมาสองครูแบ่งครึ่งตรงนี้นะคะ กลายเป็น หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงนี้มาถึงตรงนี้ครูแบ่งครึ่งอีก ตรงนี้ก็เลยเป็นสเกล หนึ่งจุดเจ็ดห้า โอเคไหมคะ โอเคไหม แบ่งใหม่นะ อ่ะครูวาดใหญ่ๆนิดนึง ปึ๊บอันนี้หนึ่งไปสองนะคะ อ่ะครูวาดใหญ่ขึ้น ตรงนี้คือสอง ตรงนี้คือหนึ่ง ครูแบ่งครึ่ง สเกลตรงนี้ก็ต้องเป็น หนึ่งจุดห้า โอเคนะคะ ตำแหน่งสันคลื่นตรงนี้แบ่งครึ่งอีกนะคะครูก็เลยกลายเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า เพราะว่าจาก หนึ่งจุดห้า มาสอง มันคือ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมคะ ครึ่งหนึ่งของ ศูนย์จุดห้า คือ ศูนย์จุดสองห้า ก็บวกกับ หนึ่งจุดห้า กลายเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า จะสังเกตว่าตำแหน่งสันคลื่นที่สันคลื่นของสีฟ้าเนี่ยค่ะมันเคลื่อนที่จากตำแหน่งนะคะสนใจสีฟ้านะเคลื่อนที่จากตำแหน่ง หนึ่งจุดเจ็ดห้า มาที่ตำแหน่ง สาม เมตรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่ได้ก็จะกลายเป็น สามลบหนึ่งจุดเจ็ดห้า S ของเราเลยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งจุด
หนึ่ง
หนึ่งจุดสองห้าครับ
เท่าไหร่ลูก อ่า หนึ่งจุดสองห้า เมตรนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยแทนได้แล้วค่ะ T ของเราเลยมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า หารด้วย สองจุดห้า T ของเราเลยมีค่าเท่ากับ อะไรคูณกับ ยี่สิบห้า เราได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ห้า
ห้าครับ
ห้า ใช่ไหมลูก แต่ทีนี้ข้างล่างมีหนึ่งตำแหน่งข้างบนมีสองตำแหน่งนะคะก็เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งตำแหน่งก็เลยกลายเป็น ศูนย์จุดห้า วินาทีนะคะ พอจะมองภาพออกไหม ดูเฉพาะสีฟ้านะ ดูสีฟ้าหรือสีชมพูก็ได้นะคะ ถ้าดูสีฟ้าอย่างที่ครูบอกไปครูแบ่งสเกลสนใจเฉพาะสันคลื่นเพราะว่า เมื่อเวลาผ่านไปเป็นดังรูปขอมันมีเฉพาะสันคลื่นที่โผล่มานะคะ อ่าแล้วถ้าสมมติว่าครูจะดูสีชมพูล่ะ มันจะได้เหมือนกันไหมอ่ะครูวาดสเกลสีชมพูใหญ่ๆขึ้นมานะคะ อันนี้คือสามเนาะ อันนี้คือสี่ใช่ไหมคะดูข้างบนนะ ชื่อ ชื่ออ่ะดูตรงนี้เอานะคะ ถ้าครูแบ่งขึ้นตรงนี้นะคะ มันก็คือ สามจุดห้า ใช่ไหมคะ ครูแบ่งขึ้นตรงสันคลื่นนี้อีกใช่ไหมคะ คราวนี้มันจะถอยหลังนะ มันก็ต้องลดลงไป สองไอ ศูนย์จุดสองห้า ก็กลายเป็น สามจุดสองห้า นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคลื่นสีชมพูเห็นไหมคะ มันเคลื่อนที่จากระยะ สามจุดสองห้า มาโผล่ที่ระยะ สอง ใช่ไหมคะ มันก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า เมตรเหมือนกันนะคะ เวลาเราไปแทนค่าเราก็จะได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าคลื่นสองขบวนนี้มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากันนะคะ หาจากคลื่นลูกไหนก็ได้ แต่ข้อนี้จะยากตรงการแบ่งสเกลนะคะ แบ่งสเกลว่า เอ๊ะ จะดูตรงไหนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเวลารวมกันของคลื่นนั้น เราจะดูตรงตำแหน่ง สันคลื่นเป็นหลักนะคะ ดูตำแหน่งสันคลื่นเป็นหลัก ทำความเข้าใจค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อสุดท้ายนะคะสำหรับเรื่องนี้ โอเคนะคะ โอเคยังวิทยาวิทยาไม่ได้ยินเสียงเลยวันนี้ เอาไปเลยลูก โอเคได้ยังวิทยา อ่าพอได้เนาะพอได้นะคะแคปหน้าจอไว้ก็ได้ลูกแคปหน้าจอไว้ก็ได้แล้วไปทำความเข้าใจอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเปิดมาครูจะถามนะคะว่ามีข้อไหนที่นักเรียนไม่เข้าใจที่ครูอธิบายไปแล้วเดี๋ยวครูทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ไม่ต้องกังวลใจนะ เดี๋ยวจะเครียดไปกันใหญ่นะคะ อ่าโอเค เคลียร์นะคะมาดูข้อสุดท้ายค่ะข้อที่ห้าข้อนี้เป็นข้อสอบโควต้าเข้ามหาลัยขอนแก่นนะคะปีไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะคะเดี๋ยวครูวาดรูปแป๊บนึง การสอนเรื่องนี้ขี้เกียจที่สุดคือขี้เกียจวาดรูปอ่ะ อันนี้หนึ่งสองสาม นักเรียนดูสเกลในในชีตนะลูก ดูความสูงดูอะไรในชีตนะคะ อ่ะโอเคนะ มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากันเลยคือสามเซนติเมตรต่อวินาทีนะคะ ตอนแรกเลยนะมันอยู่ห่างจุดจุด A แล้วเราจะเห็นได้ว่ามันอยู่ห่างไปสี่เซนเนาะ สี่ช่องอ่ะเห็นไหมสี่ช่อง ได้เป็นแบบนี้นะ โอเคเขาบอกว่าคลื่นดลสองชุดนะคะมีการกระจัดสูงสุดสี่เซนเห็นไหมคะความสูงของสี่เหลี่ยมก็สี่เซนความสูงของสามเหลี่ยมก็สี่เซนใช่ไหมคะกำลังเคลื่อนที่เข้าหากันบนเส้นเชือกนะคะด้วยอัตราเร็วสามเซนติเมตรต่อวินาทีในตอนเริ่มต้นนะคะสังเกตจุด A บนเส้นเชือกอยู่ห่างจากคลื่นดลทั้งสองเป็นระยะสี่เซนติเมตรเท่ากันนะคะอ่าตรงนี้เนาะเมื่อเวลาผ่านไปสองเซนติเมตรจุด A มีการกระจัดกี่เซนนักเรียนสังเกตทิศทางของลูกศรนะแสดงว่าคลื่นสองขบวนนี้ต้องเคลื่อนที่มารวมกันแล้วเขาสนใจเฉพาะจุด A นะว่ามันมีความสูงหรือมีการกระจัดเท่ากับเท่าไหร่นะคะโดยที่กำหนดเวลามาให้ว่ามีค่าเท่ากับสองวินาทีก่อนอื่นเราไปหาระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่ได้ก่อนนะก็จากสูตรเดิมของเรา v เท่ากับ s ส่วน t ใช่ไหมคะ S ของเราคือย้ายข้างธรรมดานะเป็น บี ที นะคะ B ของเราคือสาม T ของเราคือสองเพราะฉะนั้นคลื่นแต่ละขบวนมันก็เลยเคลื่อนที่ได้ทั้งหมดหกเซนติเมตรนะคะอ่าเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาวาดรูปนะคะวาดรูปเอาคลื่นสีชมพูก่อนนะสีชมพูเคลื่อนที่ไปทางด้านขวานะคะเอาดูตำแหน่งนี้เลยนะข้างหน้าเลยนะคะนับไปเลยหกช่อง เดินหน้าก่อนค่อยนับนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแสดงว่ามันมาอยู่ตรงนี้ค่ะมาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้ โอเคไหมคะ โอเคไหม อ่ามาอยู่ตรงนี้นะเมื่อเวลาผ่านไปสองวิความสูงความสูงของคลื่นนี้นะคะครูให้เป็น x หนึ่งแล้วกัน x หนึ่ง x หนึ่ง ตรงนี้ถ้าเราดูจากรูปนะคะ x หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สี่เซนเหมือนเดิมใช่ไหมคะเพราะว่ามันยังเป็นความสูงเท่าเดิมเนาะ x หนึ่ง เป็นสี่เซน โอเคต่อมาดูสีฟ้ามั่งค่ะสีฟ้าจากตรงนี้ก็เคลื่อนที่มาได้หกเซนเหมือนกันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่หกเซนหน้ามันจะอยู่ตรงนี้นะฐานมันยาวหนึ่ง สอง สามฐานมันยาวสาม พี่การก็สอนเป็น พี่การก็สอนเหรอคะคน สามนะคะ อ่าได้เป็นแบบนี้นะคะสามเพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นไหมคะที่จุด A มันคือเส้นที่ครูลากครูให้เป็น x สองนะคะครูให้เป็น x สอง เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่าที่จุด A นะคะที่จุด A การกระจัดรวมจะต้องประกอบไปด้วย x หนึ่ง บวกกับ x สอง นะคะแต่ x หนึ่ง ไอ้ x หนึ่ง เราทราบแล้วแต่ x สอง เรายังไม่ทราบคราวนี้ครูจะไปหา x สอง นะคะ หา x สอง เนาะนักเรียนสังเกตนะมันเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะที่มันซ้อนกันอยู่ดูนะคะ ถ้าเป็นรูปใหญ่ๆใช่ไหมถ้าเป็นรูปใหญ่ๆด้านนี้นะคะด้านนี้จะยาวสามช่องอันนี้จะสูงสี่ใช่ไหมคะแต่ถ้านักเรียนดูรูปนี้ค่ะดูรูปตรงจุด A สีม่วงๆเนี่ยค่ะ รูปปูแรงเงาเนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมรูปเล็กสามเหลี่ยมรูปเล็กแบบนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่ามันมีฐานยาวหนึ่งนะคะแล้วความสูงตรงนี้มันคือ x สอง เราใช้วิธีการเทียบสัดส่วนอะไรลูกเราก็จะได้เป็นนะคะถ้าครูเอาด้านสี่นี่เห็นไหมคะสี่ส่วนสาม มันก็จะมีค่าเท่ากับด้านนี้ก็คือ x สอง ส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะเพราะฉะนั้น x สอง นะคะ x สอง เลยมีค่าเท่ากับสี่ส่วนสามเซนติเมตรได้ครบแล้วค่ะ อ่าดูนะเราสนใจที่จุด A จุด A คือตรงนี้นะคะ เส้นสีเอ้ยกราฟสีชมพูมันเลื่อนมาถึงตรงนี้แต่ความสูงของมันยังสูงเหมือนเดิมคือสี่เซนนะคะแต่ x สองใช่ไหมคะแต่ตรงนี้สีฟ้าเคลื่อนที่มาหกเซนมันมาโผล่ตรงนี้แต่ที่จุด A มันสูงเล็กๆแค่นี้เองนะคะมันก็คือสามเหลี่ยมรูปเล็กเราก็เลยจะใช้สามเหลี่ยมรูปเล็กในการเทียบสัดส่วนกันเอานะคะอันนี้ก็กลายเป็นสี่ส่วนสามอันนี้ก็เป็น x สองส่วนหนึ่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็เลยได้เป็นสี่บวกสี่ส่วนสาม ได้คำตอบเท่าไหร่คะเนี่ย คอรนอคอรนอคือสาม สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกส่วน สามเซนติเมตรตอบอ่าทำความเข้าใจค่ะ โอเคนะคะ โอเคยังลูก เก่งเข้าใจไหม
ครับ
อ่าพอได้นะคะทำความเข้าใจค่ะทำความเข้าใจ สาเหตุที่เราต้องหาเป็นสามเหลี่ยมรูปเล็กเนี่ยก็เพราะว่า เราสนใจที่จุด A จุดเดียวไงคะ มัน เกิน A มาติ่งเดียวมาเซนเดียวก็คือรูปสีม่วงๆที่ครูระบายนะคะ ครู เก็บรูป อ่าโอเคนะคะเดี๋ยวครูหยุดแชร์นะคะแล้วเรียนครูเซฟให้แล้วก็ส่งไปที่ แชทของเราแล้วนะคะ โอเคเนาะ